สำหรับวันนี้มาดูเทคนิคการผ่อนบ้านแบบได้กำไร สามารถทำได้อย่างไรที่ยิ่งผ่อนก็ยิ่งได้กำไร วันนี้มาติดตามชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะโดยปัจจุบันนี้ภาระก้อนใหญ่จากการผ่อนที่อยู่อาศัย หรือว่าผ่อนบ้าน ผ่อนคอนโดมิเนียม เป็นปัญหากวนใจของมนุษย์เงินเดือนหลายๆคน เพราะว่าเป็นหนี้ระยะยาว แถมเงินที่ผ่อนไปแต่ละเดือน คำนวณเป็นส่วนต่างดอกเบี้ยมหาศาล ขณะที่สถาบันการเงินก็เพิ่งออกมาแสดงความห่วงใยว่าจากสถานการณ์ดอกเบี้ยขาขึ้น อาจจะทำให้ค่างวดส่งบ้านของไทย ปรับสูงขึ้นในรอบ 10 ปี โดยหากไม่อยากผ่อนบ้านแบบเสียดอกเบี้ยไปเปล่าๆ และไม่อยากเสียประโยชน์ ล่าสุดที่ขายดี Property ซึ่งเป็นเว็บไซต์สื่อกลางด้านอสังหาริมทรัพย์ ได้เผยแพร่ 3 เทคนิคในการผ่อนบ้านให้ได้กำไรถึง 3 เด้ง อันดับแรกได้แก่การ รีไฟแนนซ์ ทุกๆ 3 ปี เพราะว่าบ้านถือเป็นหนี้ก้อนใหญ่ ผ่อนแต่ละเดือนดอกเบี้ยก็ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นควรที่จะขอลดดอกเบี้ยกับธนาคารเดิม หรือ รีไฟแนนซ์ บ้าน ซึ่งคือการย้ายจากธนาคารเดิมไปผ่อนกับธนาคารใหม่ โดยสมัยนี้หลายธนาคารมีโปรโมชั่นลดดอกเบี้ยเพื่อมาแข่งขันกัน และสามารถเลือกได้ตามความเหมาะสม อันดับถัดมาคือการนำเงินส่วนต่างนั้นไปลงทุนต่อ ซึ่งอย่าปล่อยให้เงินที่ประหยัดได้เสียเปล่า และแน่นอนว่าเมื่อเราประหยัดเงินจากการผ่อนบ้านแล้ว เราก็ไม่ควรปล่อยเงินให้เสียเปล่า ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดค่าเสียประโยชน์ได้ ซึ่งแนะนำให้ใช้เงินก้อนนั้นไปลงทุนไม่ว่าจะเป็นกองทุนหรือหุ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการลงทุนมีความเสี่ยง ต้องปรึกษาหรือศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจ และอันดับถัดมาคือการลดหย่อนภาษีด้วยดอกเบี้ย ซึ่งการที่ผ่อนบ้านทุกๆเดือนนั้น ดอกเบี้ยที่เราเสียสามารถนำไปขอลดหย่อนภาษีได้ ซึ่งดอกเบี้ยจากการผ่อนบ้านสามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้จริง ไม่เกิน 100,000 บาท แต่อย่าลืมขอหนังสือรับรองลดหย่อนภาษีก่อนการดำเนินการและล่าสุดธนาคารออมสินได้มีการสนับสนุนสินเชื่อซอฟท์โลน 5,000 ล้าน ให้สหกรณ์ออมทรัพย์ครู เพื่อแก้ปัญหาหนี้ครู โดยคุณสุทินแก้วพนารองปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้เปิดเผย ว่าตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูของกระทรวงศึกษาธิการ และขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือแล้วจำนวน 41,000 คน และกระทรวงศึกษาธิการนั้นมีแนวทางที่จะเปิดรับผู้ที่มีความต้องการแก้ไขปัญหาหนี้สินอีกในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม เนื่องจากทางกระทรวงศึกษาธิการต้องการที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้ครูให้กับกลุ่มที่มีการลงทะเบียนมาก่อนหน้านี้ก่อน ทางปัจจุบันได้มีการหารือร่วมกับสถาบันทางการเงินที่จะเข้ามาสนับสนุนมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือซอฟท์โลนให้กับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูทั่วประเทศ เพื่อให้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนำไปปล่อยกู้ในดอกเบี้ยต่ำ โดยขณะนี้ธนาคารออมสินได้อนุมัติเงินสนับสนุนมาแล้วจำนวน 5,000 ล้านบาท และภายใน 2 สัปดาห์นี้ กระทรวงศึกษาธิการจะมีการหารือกับธนาคารแห่งประเทศไทย ที่จะประสานธนาคารพาณิชย์อีกหลายแห่ง เพื่อเข้ามาสนับสนุนในส่วนนี้อีก ซึ่งในจำนวนผู้ลงทะเบียนขอรับการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูกว่า 40,000 คนนั้น แบ่งเป็นกลุ่มครูที่เกษียณอายุแล้ว 30% ซึ่งขอยืนยันว่ากระทรวงศึกษาธิการจะต้องดูแลครูทั้งในกลุ่มที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ และกลุ่มที่เกษียณอายุแล้วไม่มีการแบ่งแยกอย่างแน่นอนและมาดูสินเชื่อ LEASE IT ซึ่งเป็นแหล่งเงินทุนของคนรุ่นใหม่ที่ให้มากกว่าสินเชื่อ โดย LEASE IT นั้นเป็นแหล่งเงินทุนของคนรุ่นใหม่ที่มีการปรับตัวครั้งใหญ่ผ่านการ Rebranding เพื่อก้าวสู่ศตวรรษแห่งโอกาสของผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่กำลังมองหาเงินทุนสำหรับสร้างธุรกิจบนวิกฤตที่เต็มไปด้วยโอกาส ซึ่งหลังจากประสบความสำเร็จตลอดหลายทศวรรษในฐานะผู้ให้บริการสินเชื่อธุรกิจประเภท Non-Bank ชั้นนำที่สร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับลูกค้า ผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME มามากมาย บริษัท ลีซ อิท จำกัดมหาชน ได้มีการปรับตัวครั้งใหญ่ผ่านการรีแบรนด์องค์กร เพื่อก้าวสู่ศตวรรษแห่งโอกาสของผู้ประกอบการคนรุ่นใหม่ ที่กำลังมองหาเงินทุนสำหรับสร้างธุรกิจบนวิกฤตที่เต็มไปด้วยโอกาสซึ่ง ลีซ อิท มีความปรารถนาที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนและผลักดันธุรกิจของผู้ประกอบการให้เติบโตอย่างยั่งยืน ด้วยประสบการณ์ที่ยาวนานกว่า 15 ปีในวงการสินเชื่อธุรกิจ โดยตลอดเวลาที่ทำงานร่วมกับพันธมิตรทางธุรกิจ ได้สร้างการเติบโตให้กับนักธุรกิจ SME ทั่วประเทศ ด้วยเงินสนับสนุนสินเชื่อมากกว่า 50,000 ล้านบาท ซึ่งวันนี้ ลีซ อิท ไม่ใช่แค่แหล่งเงินทุนของผู้ประกอบการเท่านั้น แต่ยังเป็นที่ปรึกษาด้านการเงินให้นักธุรกิจ SME มากกว่า 25,000 ราย ด้วยสินเชื่อที่ตอบโจทย์ลูกค้า และการอนุมัติวงเงินที่รวดเร็วภายใน 3 วันเท่านั้น ด้วยประสบการณ์ที่ยาวนานทำให้ ลีซ อิท เข้าใจคนทำธุรกิจ SME รุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กหรือใหญ่ เพิ่งเปิดกิจการใหม่ ยังไม่สามารถเข้าถึงธนาคารได้ รวมไปถึงแม้งบทางการเงินติดลบ หรืออาจเคยติดเครดิตบูโร ก็สามารถสมัครขอสินเชื่อเพื่อหมุนเวียนธุรกิจกับ ลีซ อิท ได้ โดยมีวงเงินเริ่มต้นอยู่ที่ 100,000 บาท ไปจนถึง 100 ล้านบาท โดยไม่เน้นเรื่องหลักทรัพย์ค้ำประกัน ไม่ว่าจะมีลูกค้าเป็นหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ และบริษัทเอกชนขนาดใหญ่ ก็สามารถใช้สินเชื่อหมุนเวียนธุรกิจกับ ลีซ อิท ได้หลายประเภท ด้วยผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่หลากหลายตอบโจทย์ลูกค้าผู้ประกอบการรุ่นใหม่ในทุกสถานการณ์ธุรกิจ เพียงคุณเป็นคู่ค้ากับหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ และบริษัทเอกชนขนาดใหญ่ ก็สามารถใช้สินเชื่อเพื่อหมุนเวียนธุรกิจกับ ลีซ อิท ได้หลายประเภท ตั้งแต่สินเชื่อเพื่อออกหนังสือค้ำประกันซองประมูล หรือ Bid Bond หรือ E-Bidding เมื่อต้องการแข่งขันการประมูลครั้งใหม่ สินเชื่อเพื่อสนับสนุนโครงการ หรือ Project Backup Finance เมื่อต้องการเงินทุนเพื่อทำงาน ตลอดจนสินเชื่อยอดนิยม คือบริการรับซื้อหนี้ทางการค้าหรือ Factoring คือเมื่อทำงานเสร็จแล้วไม่อยากรอเครดิตเทอมนาน สามารถใช้ใบวางบิลหรือใบตรวจรับงานมาเบิกเงินสดได้สูงสุด 90% เบิกเงินสดได้ภายใน 24 ชั่วโมง เปิดโอกาสให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างเต็มที่ โดยไม่มีข้อจำกัดทางการเงิน และยังมีแพ็กเกจสินเชื่ออื่นๆ อีกมากมาย รองรับทุกประเภทธุรกิจ เช่นแพ็กเกจสินเชื่อเพื่อธุรกิจอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ ธุรกิจขนส่งโลจิสติกส์ ธุรกิจเทรดดิ้ง ธุรกิจสื่อโฆษณา ธุรกิจไอที เป็นต้น และไม่ใช่แค่ความหลากหลายของผลิตภัณฑ์เท่านั้น บริษัทยังได้สร้างชุมชนเพื่อนคู่คิดสำหรับนักธุรกิจรุ่นใหม่เพื่อต่อยอดการเติบโต เพื่อพาผู้ประกอบการคนรุ่นใหม่ก้าวไปสู่เส้นทางความรู้ทางธุรกิจ ผ่าน Facebook Page LEASE IT Smart Biz-mate คู่คิดธุรกิจรุ่นใหม่ หรือ Line Official at LEASE IT โดยลูกค้าที่สนใจสามารถสมัครสินเชื่อง่ายๆที่บ้าน ผ่านเว็บไซต์ www.leaseit.co.th และทราบผลการอนุมัติเบื้องต้นในทันที หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Customer Service เบอร์โทรศัพท์ 02 163 4255 หรือ 095 783 1595 ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการตอบทุกคำถามเกี่ยวกับสินเชื่อ และนอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่พร้อมที่จะไปพบลูกค้าและให้คำปรึกษาทางการเงินอย่างมืออาชีพ ให้กับลูกค้าถึงสถานที่ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ